เฮ้ยทำไมน้ำมันน้ำขุ่นปะ
น้ำดำป่ะหมา
ใช่
เฮ้ยไฟกระพริบผีมาเฮ้ยผีมาไฟกระพริบ
ฮะไหนไหน
ไหนไหน
เมื่อกี้ไฟกระพริบ
ตรงไหนตรงไหนหนูหนูเข้าไปดิ
ห้องนี้ เข้าไปในห้องนี้
ก็เข้าไป
นี่ถอยถอย
นี่ไงอยู่ในห้องนี้
ตรงนี้เลยเนี่ยแหละเดี๋ยววางสมุดเลยจะได้จบจบกันกูวางไงอะ
หนังสือมา มาตั้งกล้องด้วยนะ กด G ไง โอเคมาตั้งกล้องด้วยจะได้รู้ว่า
นี่ไง
มาตั้งกล้องตรงประตูนี้ตรงประตูถ่ายเข้าไป
ตรงประตูเหรอ อ่าได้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 
มอนออกมา ออกมาออกมาออกมา
ได้ได้ ไม่ใช่อย่างนี้ ตั้งยังไงวะ
โอเคนะทำยังไงก็ได้
เฮ้ยไฟกันอ้า อ้า
มา
อ้าอ้าอ้า
ไฟจะเปิด
กูกลัวก่อนกูกลัวก่อนกูไม่ไหวแล้วกูประตูล็อกประตูล็อก
อุ้ยมีคนวิ่ง
มาผีมา
ถ่ายรูป
ผีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องออกจากบ้านออกจากบ้านมีคนมาคนบ้านมีผี
ถ่ายรูป
อ้าอ้ากูไม่ไหวแล้วมันมาแล้วอ้าวออกไม่ได้ออกไม่ได้อ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ยผีมาแล้วต้องออกจากบ้านต้องออกจากบ้านจิตตกจิตตกป้าเปิดประตูให้หน่อยป้าเปิดประตูให้หน่อยป้า ผีเราเห็นผีโอ้ยโอ้ย
อ้าวกูเห็นกูเห็นกูอยู่ข้างหลังกูเลยอยู่ข้างหลังเลย
เปิดประตูให้หน่อย มาเปิดประตูให้หน่อย
หนูลงไปไหนไม่รู้
แล้วโอ้โหแล้วดูจะเมื่อตายดิ
ตายหนูตายหนูตายหนูจับหนู
เราไปก่อนเราหนีก่อนหนีก่อนหนีไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพักก่อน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 
ไปที่รถไปที่รถไปที่รถ ไม่ได้ทางออกอยู่ไหนอะกูมองไม่เห็น
เอาไอ้ดำ
มือไม่ได้ตาย
ดำอยู่ไหนอะดำ
มือไม่ได้ตายไม่ใช่หรอ
อยู่ตรงรถ
ประตูปิดเองประตูปิดเอง
เหี้ยตายตาย
หนูตายแล้วหนูตายนะมันไม่มีใครช่วยเลย
มันช่วยไม่ได้เมื่อพี่ก็เห็นผีเหมือนกัน อะไรแต่ประตูมันล็อกไปแล้วนะ
ทุกคนเสียงรถ สลับเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะวิ่งออกไป
เปิดไม่ได้เฮียมันล็อกเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เห็นผีไปฆ่าใครไม่รู้อ๋อผีมันใส่ชุดโค้ทนี่ไง
เอาหมาเด้อหรือใครเอาไปแล้ว หมาแตกแล้ว
พี่สลับ สลับมาแล้วพี่สลับมาแล้วพี่
นี่อยู่นี่
ไปเร็วไปที่ทางออกเร็ว
มึงกูไม่ไหว
ว่าแตกหมด